ยังคือซื้อสองถ้วยสามถ้วย
ช่วยนำไปพักกระดับ
มามามา
กินอยู่ท้องเทียงได้
บ่ผู้ กลางทุ่งนา
กินลัดควายพุ่น
เออ
สวัสดี
กินลัดควายเด้อ
เจ้ากินอยู่
ป้ากินแล้วกับพ่อลุงชิน
ลุงกินกินอยู่
ทงเดียวกัน
กินโลดกินโลดกินโลด
ให้ลุงมีจงแม่ให้เจ้าต้องขอบใจลุงมีเด้อ
ขอบใจ
เดี๋ยวออกไปกินกระบ้านจะน้อยลูกเลี้ยวหา
ฮะ เด้นมนะกันตื่นกันนมให้กิน
กินอยู่ตรงหน้ามึงก็ดูนะ
เออ พ้นกันสิมาแล้วบังคับเมื่อเลยเขาจีหลัดกล้วยเขาดอก น้อยแคน จงกินปากเขาด้วยแคน
โอ้ยทำกินได้ใคร
โอ้ยสิมาค่ายมาเคยยังแสดงให้ป้าแน่ สมพืชเนี่ยเมื่อละกินมาม่าเนาะ
มินได้มีกี่ควร
นี่นางนี่ ฉีดมันให้ป้ากินเด้อกับผัก ลูกชิ้นเจ้ากิน นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งคาตามาดกินแล้วเอามาโทรศัพท์นะ สบายดีป่ะลุงติล่ะ
สบายดีป่าลุง
โอ้ยมามันมาทางนี้ไอ้เขียนดีแท้เป็นขาวละเรืองนะ ยังเคี้ยวอยู่ เขาจะกินนั่น อันนี้ปบผลเนี่ยนี่ บ่วงก็อันเดียวอีกประเด็น
ช่อง
โอ้สลัดเด้อพี่น้องบ่วงก็สองอัน ลูกชายก็บ่อยู่บ่มีหมู่อยู่ไอ้แค่ตื่นมาพอไห้ เมื่อเล่นแล้วก็ไห้เดี๋ยวหาคน เอาอย่างมา
บ่มีผลิต
เอาอย่างมาผัดเห็นอัน เห็นอายเห็นพ่อพาผื่น หัว ไป
น้ำใหม่บ่ เอ้าอันอย่างอะไรอันนี้
มันอันนั้น มันกอดมั้ง พี่เห็น
แต่กินไปแต่กินสิ กินเบิด
ยกถ้วยสดด้วย ยก
เจ้าบ่กินแล้ว
กินสิ่งตัวหนึ่ง
ข้าวโต่งได้อยู่
เจ้ากินเบิดบ่
บ่เบิด
เบิดแล้วใส่ถ้วยหน่อยกิน เอาพักวางใส่นี้ <laughs> แบ่งกิน หักสินนะกินเบิดเลย เรือกันมันเรือแต่ผัก จีนวลดอกผัก ตักเอามันเบิดตี ตักเอาใส่ถ้วยมันเบิด ตะเอ ตะเอ อะ ทางหลังไอ้แค่นนะมืดพ้นได้ไหม ฝนตกบางแห่ง ฝนตกหำจุ่มจ่าอยู่
บ่มีคนบ่มี
เอ้า ลูกพี่ลูกคนบักแห้งๆ เมื่อบ้านนั่นเจ้ากินข้าวยังจ้ะ
อืม อืม บัดนี้ลูกศิษย์กับปะอัด ลูกศิษย์กับปะอัด
<laughs> ตะกี้ได้เป็นลูกบ่
เลย
เออ ป้าก็บ่ได้สังเกตเบิ่ง ชดชด ชดอะไร เป็นหิวแฮงพี่น้องเอ้ย เมื่อบ้านหาพ่อหาแม่ก็หิว บ่แค่น
เลย
กินมี อันนี้กินอันนี้ กินยังซะ
มีมะห่อลาวนะ
กับไผนี่
แบบเจ้าพัดนั่นดิ
กินกับคาเฟตีนี่
กิน3 4 5 6 7คน
นะผู้ใดคือมาหลายแท้
แม่กินฮอดบ่อิ่ม
ใส่มาออกดิ ให้แคน ปกติมาออกดิ อู้มันไปทางไหน เผ็ดบ่ ก็ลุงกี้บ่ได้เฮ็ดเผ็ดนะ กินนำผักก็ได้ กินบ่โลด ตามกินโลด โอ้ ลูกชายมาออกไปพุ่น คือบ่กิน ผัก
เผ็ดเด้
สิเผ็ดสิเผ็ดนี่ กินเส้นนะ ส่วนออกมันเบิดโลด ใส่หมออกเด้อ นี่ลงกินน้ำ โดดน้ำมานี่ กินแล้วกระโดด มันก็เซาเผ็ด
ได้
ไปใส่บัดนี้
กินน้ำก่อน
ไปกินใจ
เดือนพุ
แล่น <laughs> มาเบิดได้แค่น แล่นก็แล่นไปหาควาย <coughs> เผ็ดแฮง ไปลักน้ำเย็นเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ก็กินเถอะมันเด้
ซิลิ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 
กินไปเบิดผักเหมือนกันนะ
สิไปใส่เบิด
อยากเตี๋ยว กินซี้นตอนเดียว
อุ้ย
จักโมง 3 โมงครึ่งแล้วพี่น้องตอนนี้ แต่ว่าฮ้อนฮ้อน ฝนก็เซาตกก็จะแม่นแดดพี่น้อง อิหยังกินนี่ ใส่หมอกขึ้นไหม เบิ้งเบิ้ง สามสี่ห้าให้ หกให้ ลาละพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะ ฝากเบิ่งฝากชมเนาะฝากเป็นกำลังใจ ไปแล้ว สบายดี